จับเก้าอี้กันดีๆนะเพราะผมเล่าแล้วคุณจะหัวเราะตกเก้าอี้เลยอ่ะ มีคณะตำรวจเข้าไปให้คำ กับคณะกรรมการที่ท่านนายกได้แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อสอบสอบสวนเรื่อง คดีนายบอส ทางคณะกรรมการก็ถามว่า ทำไมมี การทดสอบออกมาว่านายบอสเนี่ยวันนั้นน่ะ มีโคเคนอยู่ในร่างกายมีโคเคนอยู่ในร่างกายโคเคนนี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะเราเรียกโคเคนเลย โคเคนแหละรู้ใช่ไหมโคเคนคือยายาเสพติดอะ ที่เราจะทำที่ที่จะกินกันเพื่อให้คนตื่นอะนะสมัยตอนผมวัยรุ่นผมก็เคยกิน ไม่ได้กินนะดูด นะแล้วก็ทาตรงฟันเนี่ยนะผมจำได้ผมลองสองที ทาตรงฟันทีเดียวผมหยุดเลยทำให้ปากผมเป็นอย่างเงี้ย ไม่ไหว มีโคเคนอยู่ในสายเลือดแต่ทำไมตำรวจถึงไม่รายงานเรื่องนี้หรือไม่เอาเรื่องเรื่องนี้ อ่ะพร้อมที่จะขำกันหรือยังประเทศไทย แชร์การขำทั้งประเทศพร้อมกันนะ ตำรวจบอกว่า มีหมอฟัน มีหมอฟัน มาบอกว่า ได้ดูแลและรักษาอาการเหงือกหรือฟันของคุณบอสนายบอส ในยาที่ให้ไปอ่ะมีโคเคน อยู่ด้วย แซมหัวเราะเลยนี่ หัวเราะดังๆดิแซม แซม เราอยากไปหาหมอฟันคนนี้ไหม โอ้โหขอชื่อหมอฟันคนนี้เลยได้ไหมครับ ผมอยากไปหาหมอฟันคนนี้จังเลยอ่ะ ที่ให้ยา แก้ความเจ็บแล้วมีโคเคนอยู่ข้างในเยอะพอที่จะเจอในเลือดผมเลยโอ้โห โหหมอฟันคนนี้แม่งโอเคเลย คิดดูสิ นี่คือการอธิบายของตำรวจ ไม่เอาเรื่องบอส ติดโคเคนหรือมีโคเคนอยู่ในเลือดเพราะมีหมอมาบอกว่า เอาโคเคนโคเคนสิ่งที่ผิดกฎหมายมากกว่ายาอียาบ้า นะ มาใส่ใน ยา เพื่อรักษา ปากนายบอส ตำรวจไทยเชื่อทันทีเลย กัญชายังผิดกฎหมายอยู่เลยวันนี้ ใส่อะไรไม่ได้เลย นะครับ แพทย์ธรรมดายังจัดจำหน่ายกัญชาไม่ได้เลยแล้วกัญชานี่เบากว่าโคเคนล้านเท่านะ แต่มีหมอคนเนี้ย จัดจำหน่ายยาที่มีโคเคนได้ ก็เมื่อมันผิดกฎหมายอ่ะ มันจะไปอยู่ในยาได้ยังไง ถ้าใครเป็นหมอฟันช่วยกรุณา เขียนให้ผมเข้าใจหน่อยนะ ว่า หมอฟันใช้จำหน่ายยาที่มีโคเคนอยู่ได้เลยเพราะผมจะไปหาหมอคนนั้นทันทีเลย นะ ประเทศไทยมีหมอฟันที่จัดจำหน่ายยาที่มีโคเคนอยู่ข้างในได้เพราะนายบอสไปใช้มา เลยอยู่ในเลือด นี่คือการอธิบายของตำรวจต่อหน้าคณะ ตรวจสอบ แต่ผมก็ไม่รู้คณะตรวจสอบเขาซักอะไรต่อหรือเปล่านะเพราะถ้าผมอยู่ในคณะตรวจสอบอันนี้นะตำรวจคนนี้ยับ ยับ ยับเลย แต่ไม่ครับ สุดท้ายแล้วก็หลุด แต่ในที่ออกข่าวใน Bangkok Post มาเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจไม่ได้มีเอกสารให้เห็นเลยนะ หรือมีใบแจ้งจากหมอมาเลย ว่าหนึ่งมีหมอคนนี้จริง สองมีหมอฟันคนนี้จริงนะสอง ได้จัดจำหน่ายโคเคนให้นายบอสจริงไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรแต่พูดไปเลย ว่าที่ไม่เอาเรื่องบอส ว่ามีโคเคนอยู่ในร่างกาย ก็เพราะบอกว่าหมอฟัน ได้จัดจำหน่ายยาที่มีโคเคนให้บอสในการรักษาฟัน เป็นไงครับ เป็นไงครับกัญชากัญชงยังผิดกฎหมายในประเทศไทยเลยไม่มีหมอไหนเลยในประเทศไทยวันนี้ นะครับนอกจากถ้าภายใต้กระทรวงสาธารณสุขนะแพทย์แผนไทยกับ จี พี โอ นะ ที่จะขายกัญชาหรือกัญชงได้ โดยที่กัญชากัญชงนี่โอ้โห เบากว่าโคเคนล้านเท่านะ แต่หมอคนนี้จัดจำหน่ายยาที่มีโคเคนได้ แล้วยาต้องโคเคนเยอะมากนะ ที่ยังอยู่ในเส้นเลือดของนายบอสเนี่ย ไม่รู้กี่สิบชั่วโมง หลังจากอุบัติเหตุฆ่าตำรวจตายแล้วนี่คือการอธิบายของตำรวจแห่งชาติ ของตำรวจคนไทย ผมก็เลยกลับมาพิจารณา ตกลงถ้าเราจะเล็งเลยเนี่ย ว่าใครผิด ในการที่ทำให้ประเทศไทยวันนี้ระบบยุติธรรมเสียหาย ความรู้สึกคนไทยเสียไม่รู้จะเสียยังไง เป็นครั้งแรก ที่ผมสสศิระ คุณกนกเนชั่น รู้สึกจะมีคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยกับพวกเรานะคือคุณปารินานะ นอกนั้นคนพวกนี้ที่ผมก็มีความคิดเห็นไม่เหมือนกันตลอดอาจจะติกันไปในสังคมอะไรที่มาเป็นครั้งแรกที่ คนกลุ่มนี้ ยังเห็นกัน ยังเห็นด้วยกันเลย ยังเห็นด้วยกันเลย ว่าเรื่องนี้ผิด แต่ตำรวจไทยหาทุกวิถีทาง ที่จะให้เรื่องนี้ถูก เพื่ออะไรเพื่อ